วันนี้ก็มาทดสอบกีตาร์นะครับ วันนี้ครับเป็นกีตาร์รุ่นเก่านะครับ เก่ามากนะครับ ผมยังไม่เกิดด้วยซ้ำไปมั้งเนี่ย
ถ้าเล่นเป็น โอ้ ถ้าเล่น ถ้าเล่นเป็นสำเนียงได้ครับแต่เล่นเร็วไม่ได้เพราะว่ามันเฟดสูง
เอาเฟดมาให้ดูหน่อยเฟดเฟด
โอ้ฝนตกแล้วครับ เฟดสูงมากๆเลยครับ
ข้างนอกฝนตกแล้วนะครับ อ่ะดูใหม่ดูใหม่ยังไม่เห็นเลย
สูงไหมครับ
นี่นะครับ
สูงไหมครับ
อันนี้มันสูงไป
มันยังไงครับมัน
มันเป็นมันเป็นกีตาร์สำเนียงนะครับ
ถ้าเล่นเป็นแบบ มันเป็นกีตาร์สำเนียงครับแต่เตียงเรา ทำไมเป็นอย่างนี้ ผมว่าอย่าเพิ่งถ่ายดีกว่าครับตอนนี้ โอ้โห
เอาเลยครับเราสดแล้วครับเราสด
แล้วผมจะเล่นได้ไหมครับ ครับ ถ้าเป็นแบบเล่นเป็นแบบ สำเนียงมันจะ
สำเนียงเพราะมากครับตัวนี้แต่เล่นเร็วไม่ได้ครับเล่นเร็วแล้วเฟดพอเฟดมันสูงแล้วมันจะติดนิ้วเรานะครับแต่ของเขาดีจริงๆครับ
ครับเป็นกีตาร์ของพี่ยุ่งนะครับ
สำเนียงดีจริงๆครับ อันนี้คือเล่นเร็วนะครับ ถ้าคนหูดีจะรู้สึกว่ามันติดติดนิ้วอยู่นะครับ การปั่นปิ๊กก็ไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับ
ขนาดแท็บปิ้นยังไม่ได้เลยครับ
เอาแล้วทีนี้พอแล้วครับเดี๋ยวโชว์สำเนียงมันหน่อยโชว์สำเนียงมันหน่อยนะครับ ต่อไปเป็นสำเนียงของมันนะครับ
อ๋อสำเนียงสำเนียงมันก็เป็นยังไงครับ มันเล่นยากนะครับ <laughs> ขนาดเล่นอย่างนี้ยังเล่นยากเลยครับมันติดมือจริงๆครับ
เอาเอาสำเนียงช้าๆนะครับแบบเพื่อ
ผมอยากรู้ว่า
เพื่อชีวิตนะครับ
ผมอยากรู้ว่าประเทศไหนผลิตอย่างนี้ คุณซื้อมากี่บาท
ขอขอขอไม่บอกยี่ห้อนะครับเป็นสงวนลิขสิทธิ์เขานะครับเดี๋ยวชื่อเสียงเขาเสียหาย
โอ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้นครับกูไม่ใช่คนดังครับ
เฮ้ยแต่ว่า
มึงดูกูเล่นสิครับกาก
ไม่ใช่งั้นครับคือกีตาร์รุ่นนี้ไม่มีผลิตแล้วนะครับไม่มีขายแล้วครับไม่มีผลิตแล้วครับ
ครับเพราะว่าผมผลิตขึ้นมาเองครับ
ถุย คำใบ้คือตัว R ขึ้นก่อนนะครับ อาร์ โอ นะครับไปหาเองนะครับ แหมมือกีตาร์ของเราก็ฝีมือไม่ใช่ย่อยนะครับแต่มันไม่อยากโชว์ครับ ฝนก็ตกจัง
มันเล่นเป็น speed picking ได้แต่มันเล่นแบบบูบูได้ครับคือมันสายมันสูงแต่ว่าสำเนียงมันจะโอเค
ถ้าคนหูดีเขาจะฟังนะครับว่าการดันสายแต่ละครั้งในสำเนียงมันได้จริงๆครับได้ถึงใจจริงๆครับ บอกก่อนเลยนะครับเอฟเฟกต์ไม่มีนะครับ สดๆดุ้นๆเลยนะครับจะบอกให้ มีแค่เอฟเฟกต์ติดตู้แอมนะครับ
เห็นไหมครับ เวลาเราจะเล่นพวกคล้ายๆ hybrid picking อย่างนี้มันจะติดนิ้วเพราะว่ามันสูง แล้วเวลาเล่น speed เร็วๆเร็วมันจะเล่นไม่ได้
เพราะฉะนั้นแนะนำนะครับถ้าใครจะเล่นแบบล็อกๆแบบเร็วๆแบบนี้ต้อง ซื้อกีตาร์มีที่มีเฟสต่ำๆเหมาะสมเหมาะสมหน่อยนะครับ เรียกดีๆนะครับอย่าเรียกมั่วนะครับ
ถ้าเล่นถ้าเล่นแบบนี้เล่นมั่วครับ <laughs> ถ้าเล่นเป็นเมทัลก็ยังไงครับมันก็แล้วแต่
อันอันที่ผมซื้อมานี่ผมไม่ได้การเลยนะครับ ผมผมจำใจต้องซื้อครับผมไม่มี
ถ้าเล่น speed มันไม่ค่อยจะได้ครับเล่น sweep มันก็สูง สำเนียงมันเลยเป็นติดติดขัดขัดยังไงไม่รู้นะครับคือ ไม่อยากจะพูดแล้วครับ
เอาเล่นเลยดีกว่า
สรุปคือซื้อซื้อซื้อยี่ห้อใหม่ดีกว่า <laughs> ไม่
ซื้อใหม่เลยสัตว์
ถามว่ายี่ห้อนี้ใครเป็นคนทำครับ อ๋อไม่ต้องไม่ต้องสืบครับ ผมนี่นะครับ <laughs> เป็นดัดแปลงนะครับ แต่ถ้าเสียงธรรมดาเสียงคีนนะครับ มันจะออกแนวบูมากกว่าครับ มันจะเล่นเล่นล็อกเล่นอะไรไม่มันไม่ค่อยถนัดเพราะสายมันสูง แต่ว่าถ้าเล่นเป็น อ่าเล่นผิดแล้วครับ
อีคิวสั่งได้ไหมอีคิวสั่ง ก็ต้องประมาณสไตล์นี้นะครับแล้วก็สไตล์แบบ พวกเพื่อชีวิตนะครับสำเนียงเพื่อชีวิตเพื่อชีวิตเขาจะไม่เน้น เร็วนะครับเขาจะเน้นสำเนียงมากกว่านะครับเล่นเสียงนะครับ มันเป็นก็ดูรูปทรงมันนะครับ อย่างกับกีตาร์เพื่อชีวิตมาอยู่แล้วนะครับดูรูปทรงมันได้ครับ
โอ้โห เพลงนี้เข้ากับหน้าคนไทยมากเลยครับ <laughs> ถ้าเล่นเป็นเสียงคีนเสียงธรรมดาก็จะโอเคครับ เล่นได้คลาสสิกได้ ถ้าเป็นสำเนียงมันจะไม่ค่อยได้ครับ แต่ถ้าเล่นแบบนิ่มๆตีคอร์ด มันก็โอเคครับ ใช้ได้
ให้เห็นกันลางๆนะครับชื่อ แต่ว่าเห็นว่ารุ่นนี้ไม่มีทำขายแล้วนะครับ หมดแล้วครับ ยุบไปแล้วครับบริษัทเพราะเฟสมันสูงนี่เอง <laughs> เพราะมันเป็นอย่างนี้ครับ บริษัทมันเลยจริง
โอ้
แต่ว่ากีตาร์เขาเล่นบูเพราะมากนะครับจะบอกให้ พอละมั้ง เดี๋ยวมันเต็มก่อนโทรศัพท์
ไม่ได้บอกให้มึงถ่ายนะกูดีดเล่นนะ เอาบางที
ไอ้ส้นตีน ครับผมก็ประมาณนี้นะครับ
ถ้าเป็นเสียงเล่นตีคอร์ดใช้ได้ครับเล่นเกาใช้ได้
ครับผม บางคนอาจจะถามว่ามึงทำมามึงทำเพื่ออะไรกูไม่อยากรู้อ๋อก็ขอบอกณที่นี้นะครับว่ากูทำมาเล่นๆครับ
เล่นแจ๊สก็ใช้ได้ครับ
เพื่อให้มึงดูตลกไปงั้นเลยครับ ดูไปนะครับ ความรู้ใหม่ๆครับถ้าบางคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าเอ้ยกีตาร์การซื้อกีตาร์เฟสจะเราจะเล่นล็อกเราต้องเอาเฟสระดับไหนระดับไหนนะครับ ถ้าเฟสสูงมันก็เล่นล็อกไม่ได้นะครับเล่นบูต้องเอาเฟส พอดีพอสมควรนะครับเล่นเยอะก็ไม่ได้นะครับครับผมขอครับไว้แค่นี้กันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะลงให้เรื่อยๆเดี๋ยวหลังจะมาล็อกๆนะครับมันมีกีตาร์อีกตัวหนึ่งครับครับผม
ถามว่ามีคนอยากดูไหมครับไม่ครับ
ถ้ามีคนอยากดูก็เมมมาได้
มาตายครับมาตาย
เมมมาได้นะครับ